หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ ครัวหมอเขียว ครัวหมอเขียวให้องค์ความรู้ในการใช้อาหารให้เป็นยา ตามหลักการแพทย์วิถีธรรม ซึ่งพี่น้องจะได้รับประโยชน์จากการนำองค์ความรู้ต่างๆนี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ฟื้นฟูสุขภาพให้แข็งแรง และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพให้กับคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นกัน ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะ เรามีเมนูปรับสมดุล ซึ่งเป็นเมนูที่ปกติเราจะได้ยินแต่หลนเต้าเจี้ยวใช่ไหมคะ แต่วันนี้เป็นเมนูแปลกใหม่เพื่อปรับสมดุลและนำผลไม้มาเป็นเมนูอาหารนี้ ชื่อเมนูหลนสับปะรด มาพบกับจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ที่จะมาสาธิตและให้องค์ความรู้ในเรื่องเมนูนี้เลยค่ะเจริญธรรมค่ะป้าเล็ก
เจริญธรรมค่ะแก้ว
ค่ะ วันนี้ป้าเล็กจะมีเมนูอาหารปรับสมดุลของหมอเขียวเป็นเมนูอะไรคะ
ค่ะ ช่วงนี้นะแก้วอากาศเนี่ยมันร้อนๆหนาวหนาวเย็นๆนะคะ เนื่องจากเป็น
ค่ะ
ปลายฝนต้นหนาวนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางวันอากาศเย็นๆก็เริ่มเข้ามาแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าน่าจะทำเมนูอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับปรับสมดุลนะคะ
ค่ะ
เมนูวันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่เราเอาผลไม้มาทำ เป็นเมนูปรับสมดุลชื่อว่าหลนสับปะรดปรับสมดุลสูตรหมอเขียวค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ สับปะรดนะคะ วัตถุดิบที่เราเอามาใช้เนี่ยก็จะมีสับปะรดนะคะ
ค่ะ
สับปะรดนี่มันก็มีหลายสายพันธุ์นะ เราจะเอาสายพันธุ์อะไรก็ได้แต่วันนี้ใช้สับปะรดพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
ปัตตาเวียค่ะ เพราะว่าหาซื้อได้ง่ายที่สุดตอนนี้
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ เวลาเลือกสับปะรดเนี่ยเราควรจะเลือกสับปะรดที่มันมีหวานหวานรสหวานเปรี้ยวๆนะคะ
ป่า ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ วัตถุดิบอีกตัวหนึ่งก็คือหอมแดงนะคะหลนเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือหอมแดงนะคะ
ค่ะ ค่ะ คือหอมแดง
แล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้แล้วก็จะมีพริก
พริกขี้หนูนะคะ
เนี่ย โดยปกติคนทั่วไปเขาจะใช้พริกหยวก
ค่ะ
พริก สีเหลืองสีอะไรนะคะแต่เมนูวันนี้ขอเป็นพริกขี้หนู
ค่ะ ค่ะ
นะคะพริกขี้หนูสวนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับสับปะรดเนี่ยมันก็จะเป็นฤทธิ์เย็นใช่ไหมคะ
ค่ะฤทธิ์เย็น
ส่วนพริกเนี่ย
พริกขี้หนู
ฤทธิ์ร้อน
ค่ะฤทธิ์ร้อนค่ะ
หอมแดงก็ฤทธิ์ร้อน
ฤทธิ์ร้อนค่ะ
แล้วก็ตะไคร้ก็ฤทธิ์ร้อนสังเกตดูว่ามีฤทธิ์เย็นแค่อย่างเดียวคือ
ค่ะ แค่อย่างเดียวคือสับปะรดค่ะ
มีฤทธิ์ร้อนทั้ง 3อย่างแต่ไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยตัวอื่นโดยกินเป็นหาผัก
ค่ะ ค่ะ ผักมะเคียง
ใช่ผักมาเคียงนะคะวันนี้ผักของเราก็จะใช้อันนี้ใบบัวบก
ค่ะ ใบบัวบกมีฤทธิ์
ฤทธิ์ร้อนร้อนนิดๆนะคะ
ร้อนนะคะ เป็นร้อนดับร้อนนะคะค่ะ
ใช่แล้วก็ผักกาดขาว
ผักกาดขาวก็มีฤทธิ์เย็น
เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็ผักชีฤทธิ์ร้อน
ค่ะ
นะคะผักบุ้งก็ฤทธิ์เย็นนะคะแล้วก็มีกระเจี๊ยบฤทธิ์เย็น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มี อันนี้เขาเรียก
ถั่วฝักยาว
เป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ
ฤทธิ์ร้อน
ถั่วพูล่ะคะ
ถั่วพูก็ฤทธิ์ร้อนค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีเนี่ยมะระขี้นก
มะระขี้นกค่ะฤทธิ์ร้อนเช่นกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็มะเขือ
มะเขือ
เปราะ
เปราะค่ะ
แล้วก็มะเขือเปราะสีม่วงนะคะอันนี้จะ
สีม่วงค่ะก็เป็นฤทธิ์เย็น
ค่ะเป็นฤทธิ์เย็น
แต่ถ้าพอมีสีม่วงนิดนึงมันก็อาจจะร้อนเล็กน้อยแต่ก็ยังอยู่ในหมวดของฤทธิ์เย็นอยู่
จะ ใช่แล้วก็จะมีนี่ค่ะเนี่ยแตงไม่ใช่อันนี้เขาเรียกแตงไทย
แตงร้าน แต งไทยโอ้ค่ะ
ค่ะแตงไทย
รสชาติดีกว่าแตงกวานะคะมันจะเนื้อมันจะแน่นๆแล้วก็เป็นแตงแล้วก็มีแตงกวาด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วนี่เรามีแตงกวาด้วยนะคะ แล้วก็นี่ผักอันนี้ผักทุกอย่างเนี่ยีไม่จำเป็นต้องเครื่องเคียงจะต้องมีทุกอย่างนะคะเราเลือกสมมติเรารู้สึกว่ามันร้อนเยอะเราก็พยายามเลือกให้มันเท่าๆกับเย็นกินเป็นผักสดได้
หัวป ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าโดยปกติเนี่ยในค่ายของเรานะคะจะปลูกผักเอง
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ไปซื้อมา
ค่ะ
ผักของเราเนี่ยเป็นผักปลอดสารพิษไม่ใช่ปลอดค่ะไร้เลยค่ะ
ค่ะ ไร้สารพิษพวกเราปลูกกันเองในศูนย์แต่ละศูนย์ของเราค่ะ
ไร้สารพิษ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดของผักเนี่ยเราก็แค่ล้างน้ำเดียวก็จบแล้วนะคะ
ค่ะ เราเป็นคนบางทีสังคมเมืองเนาะเราไม่มีเนื้อที่ที่ปลูกเนาะเราก็ซื้อตลาด
ใช่ ค่ะแต่ทีนี้
นะคะค่ะ
ในสูตรของเราในหมอครัวหมอเขียวเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีตัวที่ทำให้สารพิษตนเนี่ยหายไปได้
ช่วยลดสารพิษได้ระดับหนึ่งนะคะ
ช่วยลดได้ค่ะ เนี่ยก็คือที่ถ่านนะคะถ่านหุงข้าว
ค่ะ
ธรรมดาเนี่ยค่ะไปซื้อตามท้องตลาดก็ได้แต่ของเรามีถ่านไม้ไผ่ถ่านไม้ไผ่มันก็จะช่วยดูดสารพิษได้ดีเพราะว่า
ค่ะ ค่ะทั่วไป ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โมเลกุลของถ่านไม้ไผ่เนี่ยมันจะเล็กละเอียดนะคะมันจะดูดพิษได้เยอะนะคะที่ขาดไม่ได้เลยเวลาเราซาวข้าวอ่ะเราอย่าทิ้งน้ำมัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะน้ำซาวข้าวก็ใช้ได้
ใช่มันมีหน้าที่ดูดอย่างเดียวเหมือนกันดูดสารพิษนะคะเรามี2อย่างแล้วก็ผสมลงไป2อย่างเลยแล้วก็นี่ค่ะ
ค่ะ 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 เราก็แช่ในน้ำนะคะ
มีถ่าน แช่ในน้ำใส่ลงไปนะคะ
ค่ะ แช่นานแค่ไหนคะป้าเล็ก
ก็ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะคะแล้วเสร็จ
ถึง 20 นาทีค่ะ จากนั้นก็มา
นำทับไปล้างน้ำสะอาดอีกสัก 2-3 น้ำค่ะก็แล้วแต่
2 ครั้ง อีกสัก2 น้ำเนาะ
ได้2 หรือ 3 ก็ได้
คราวนี้ส่วนถ่านนี่ล่ะคะ
ถ่านเนี่ยนอกจากใช้แล้วนะ
พอใช้เสร็จแล้วทำไงดีคะ
ใช้เสร็จแล้วนะยังสามารถกลับมาใช้ได้อีกนะคะไม่ใช่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งไป
ค่ะ อืมค่ะ
ก็บาง
กลับมาใช้ซ้ำได้อีกกี่ครั้งคะ
ใช่ประมาณ 10 ถึง 20 ครั้งก็ได้
อ่าค่ะ
แต่บางครั้งนะคะเขาบอกว่าถ้าแช่ลงไปแล้วเนี่ยถ่านมันยังลอยอยู่เนี่ยก็ถือว่ามันยังมีฤทธิ์
ค่ะ ยังใช้งานได้อยู่ค่ะ
ยังใช้ถ้ามันจมน้ำเมื่อไหร่ก็หยุดใช้มัน
ค่ะ ค่ะ เราก็กะเอานะคะประมาณไม่เกินประมาณ20ครั้งหลังจาก20ครั้งแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไป
กะเอาประมาณเอา เสร็จ สามารถทำแห้งแล้วก็เอาไปทำฟืนทำไปจุด
ทำฟืนอ๋อ
เป็นเตาถ่านได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็คือพอเราล้างเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเสร็จจากการวิธีการล้างแล้วเราก็หาตะกร้าที่มี
ค่ะ
นะวางตะกร้าให้มัน
อันนั้นก็ ใช่
สะเด็ดแห้งๆแล้วก็วางไว้แล้วพอถึงเวลาเรามีผักในตลาดอีกครั้งหนึ่งเราก็มาแช่ใช้ได้20ครั้ง
สับปะรดก็เหมือนกันนะคะบางครั้งเราไปซื้อตลาดเนี่ยแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันต้องมีสารพิษแน่นอนแล้วก็เอาไปแช่ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วค่อยมาปอก
ค่ะ
นะคะทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า เมนูเนี้ยเราต้องปอกสับปะรดก่อน
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวจะปอกให้ดูนะคะ ขออนุญาตใส่ถุงมือค่ะ <laughs> เพราะว่า สับปะรดมันมีตามันจะมีคมนิดๆนะคะสับปะรดวันนี้เนี่ยเป็นสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียนะคะรสชาติเขาจะมีหวานอมเปรี้ยวนะคะทีนี้ที่เราทำไมเราต้องเลือกสับปะรดที่มีรสหวาน
คราวนี้
อมเปรี้ยว เพราะว่าเวลาเราทำหลนเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำตาล
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราไม่ต้องใส่มะขามเปียกอะไรเงี้ยนะคะ
อ๋อค่ะ
ช่วยลดต้นทุนไปอีกด้วย
อ่าค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลือกสับปะรดที่รสชาติแบบมีหวานมีเปรี้ยวอยู่ในตัวนะคะ
ค่ะ อื มค่ะ
พอเราซื้อสับปะรดมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องที่ปอกสับปะรดนะคะ ปอกสับปะรดเนี่ยก็คือว่าที่ปอกแล้วมีด้ามเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องหลังจากปอกแล้วเนี่ยเราไม่ได้หั่นค่ะเราจะมาสับเหมือนสับมะละกอเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ มันจะได้ นี่ค่ะ เวลาเราปอกสับปะรดนะเราก็ไม่ค่อยเสียดาย ตามันไม่ได้เฉือนตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า
ค่ะปอกลึกนิดนึงใช่ไหมคะ
เรา ใช่แล้วไอ้เปลือกของเราเนี่ยเราเอาไปทำ
ไปทำน้ำหมักได้
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เราจะใช้เฉพาะเนื้อนะคะเวลาสับเนี่ย
อืม
ค่ะปอกอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสับปะรดไร้สารพิษมันก็จะดีเลยเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปแช่ถ่านนะคะเราก็ปอกแล้วก็เอาเปลือกเขาไปทำน้ำหมักไปทำอะไรได้ไปทำปุ๋ยได้เลยก็ได้นะ
ค่ะ
ในตอนที่เราปลูก
ส่วนใหญ่ก็จะใช้เปลือกนี่ก็คือไม่ทิ้งถังขยะเลยนะคะจะเอาไปทำน้ำหมักชีวภาพค่ะก็อัตราส่วนไม่ยากนะคะ
เอาไปทำอะไรเหรอคะ พูดไปเลย
สับปะรดเปลือกสับปะรดเนี่ยประมาณสัก3กิโลต่อ น้ำเนี่ย10ส่วน แล้วก็น้ำตาล จะเป็นน้ำตาลก็ได้ จะเป็นกากน้ำตาลก็ได้นะคะ1ส่วนนะคะ ซึ่งแล้วก็หาถังหมักเอาไว้ หมักไว้ประมาณสัก3เดือนนะคะ ก็เป็นน้ำหมักชีวภาพแล้ว สามารถมาผสมทำน้ำยาอเนกประสงค์ก็ได้ นำไปผสมรดน้ำต้นไม้ก็ได้ หลากหลายนะคะ
ค่ะ
ประโยชน์ตรงนี้ เพราะว่าเขามีรสเปรี้ยวนะคะ สับปะรดเนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ขอเอาสีน้ำตาลออกเยอะๆหน่อยนะคะเพราะมันจะแข็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าเราเห็นว่าเราเอาประโยชน์เอาเปลือกเอาอะไรไปใช้นะคะเราก็เลยไม่ค่อยเสียดายให้ตรงนี้นะคะเพราะเรานำไปใช้ได้ต่อ
ค่ะ ไม่เสียดายค่ะ
นะคะ
ก็คือยังไงทุกชิ้นของสับปะรดเนี่ยมันใช้งานได้หมดเลย
ค่ะ
ตรงแกนที่จับตรงนี้ก็ทำปุ๋ยนะคะ
ใช่
ก็ลงต้นไม้ไปก็ได้นะคะ
เนี่ยแล้ว
เราสับสับสับลงต้นไม้ไปก็ได้
ใช่แล้วเวลาเราสับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหลือแกน
อ่าค่ะ
ในแกนเนี่ยสารอาหารเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยนะคะ
นะเราไม่ต้องไปทิ้งเขาเราจะเอาไปทานก็ได้นะคะเอาไปปั่นแล้วก็
ค่ะ
กอง
ค่ะ
ก็ได้ค่ะปั่น
ก็
มันก็ได้สารอาหารเยอะหรือไม่อย่างนั้นเราก็กินสดก็ได้
ค่ะยัง
บางแกนที่มันนิ่มๆเราก็กินสดได้นะคะ
อืม
ตอนนี้เราก็ได้สับปะรดที่เราจะต้องเอามาหั่นหรือสับนะคะแต่ของดิฉันเลือกจะสับ
ค่ะ หั่นหรือสับ ค่ะ
แก้วอันนี้ออกไป นะคะไม่ต้องล้างเพราะเราล้างแล้วสับปะรดนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะเราก็สับ เหมือนสับมะละกอเนี่ยเลยค่ะ
อ๋อเหมือนสับมะละกอเลยนะคะอ๋อ
ใช่ มันก็จะได้ชิ้นเล็กๆๆๆๆเนี่ยค่ะ
นึกถึงบรรยากาศในค่ายเลยนะ เราสับมะละกอเราหรือเราขูดมะละกอเนาะ
ค่ะ หามีดคมๆหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ มีคมๆค่ะ
<laughs> ถ้ามีดไม่คมเนี่ยมันก็จะสับ
ทื่อเนาะ
เนี่ยแล้วเราก็ค่อยเฉือนเขาออกมาบางๆออกมาอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่อยๆเฉือนอ๋อค่ะ
นะคะ
อืม
ทำจนหมดเลยค่ะเนี่ยเฉือนไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ อย่างสับปะรดนี่ประโยชน์เขาก็เยอะนะคะช่วยย่อยเป็นตัวช่วยย่อยโปรตีนได้ดีเนาะ
ๆใช่ ใช่
เหมือนอย่างสมัยก่อนที่เวลาเขาทำกับข้าวบางอย่างบางเมนูที่พวก ตุ๋นนานๆเนื้อเหนียวๆเขาก็จะใช้สับปะรดเนี่ยไปช่วยทำให้มันนุ่มเนาะ
สำหรับบางท่านที่ยังทานเนื้อสัตว์อยู่นะคะเนื้อสัตว์เนี่ยมันเหนียว
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะคะก็จะใช้สับปะรดเนี่ยค่ะไปช่วยย่อย
ค่ะ ช่วยย่อยให้มันนิ่ม
โดย บางท่านเขาบอกว่ากินข้าวเสร็จให้กินสับปะรดตามเลยเพราะวันนี้กินเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า อ่าจะได้ไปย่อยค่ะ
มันก็จะไปช่วยย่อยมันมีเอนไซม์ชื่อว่่าตัวบอมีเลน
ค่ะ ใช อ๋อ
นะคะ
บอมีเลนนะจำง่ายๆบอมีเลน
<laughs> บอมีเลน
<laughs> บรอมีเลนนะคะ
ค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเขามีเอนไซม์ธรรมชาติกันแล้วกันไม่ต้องจำมัน
<laughs> ค่ะ
นะคะมันจะช่วยในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ย่อยโปรตีนนะคะมันก็จะทำให้ท้องไม่อืดไม่เฟ้อ
ค่ะย่อยโปรตีน อย่างสับปะรดนี่เขาประโยชน์เยอะนะช่วยแก้อาการจุกเสียดแก้แน่นท้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็รักษาคนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะแก้อักเสบต่างๆเนี่ยช่วยได้ดีมากเลยนะคะ
ได้ ความดันเบาหวานได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยเนาะแก้ท้องผูกใช่ไหมคะสับปะรดเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะแต่ถ้ากินมากไปมันก็ท้อง
ค่ะ ท้องจุดๆนะถ่ายท้องนะอ๋อค่ะ
ท้อง จุดๆเหมือนกันนะคะ ทีนี้การทานสับปะรดเนี่ยถ้าคนทานสดๆเนี่ยเขาบอกวันหนึ่งให้ชิ้นเดียวก็พอแล้ว
ค่ะ อ๋อชิ้นเดียวก็พอ
เพราะว่ามัน
ค่ะ
มีความหวานบางทีสำหรับคนเบาหวานนะถ้ากินเยอะไปมันก็ไม่ดีนะคะ
อืม ค่ะ เบาหวานน้ำตาลมาละค่ะ
น้ำตาลมาถึงแม้ว่าเขาจะช่วยในเรื่องของเบาหวานความดันนะแต่อะไรถ้ามันมากไปมันก็ไม่ดีโดยเฉพาะสับปะรดเนี่ยมีวิตามินซีสูง
ค่ะ สูงมากเลยค่ะ
ใช่สูงมากเลย
แล้วก็เขาก็ มีภูมิคุ้มกันด้วยเนาะป้องกันมะเร็งด้วยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ช่วยควบคุมช่วยดูแลป้องกันโรคมะเร็ง
ค่ะ ก็ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังมีไอ้นี่ด้วยค่ะป้องกันโรคหัวใจด้วย
อืมป้องกันโรคหัวใจด้วย
นะคะ แล้วก็หลอดเลือดตีบนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าตัวบางทีเนี่ยเลือดที่เขาเรียกอะไรริ่มเลือดอ่ะมันแข็งตัวนะคะเราก็ต้องเอาไอ้
ค่ะ อืม
ทานสับปะรดเนี่ยค่ะเข้าไปช่วยได้นะคะ
อืม
ค่ะตอนนี้เราก็ปอกเกือบจะถึงแกนแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะแกนอย่าไปทิ้งนะคะแต่ถ้าเราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอาไปทำปุ๋ยก็ไม่เลวนะคะทำน้ำหมัก
ส่วนใหญ่จะไปเอาไปปั่นน้ำผลไม้
ใช่
ค่ะ
บางคนบางท่านบอกว่าไปปั่นกับโหระพา
ค่ะ
ก็ดีนะคะ
แก้ปัญหาพวกคนที่มีปัญหาอะไรนะหูหูตึงเหรอคะหู
อ๋อเหรอคะ
มีเคยได้ยินว่าปัญหาใครหูมีปัญหาเรื่องหูเนี่ยก็เอาไปใช้ได้ดีค่ะ
ค่ะ เออค่ะค่ะ ค่ะ
อืม แล้วก็มีสรรพคุณเยอะแยะเลยนะคะในสับปะรดเนี่ย
นี่ค่ะ
อืมค่ะ
เนี่ยเราก็สับเข้าจนหมด ทีนี้จะเห็นว่าแกนมันจะใหญ่ <laughs> อันนี้ ก็คิดว่าพอละเพราะเรา
ค่ะ
จะเอาแกนไปทาน
ค่ะ แกไปทำอย่างอื่นนะทำประโยชน์ตรงอื่นค่ะ
เล่นได้ ค่ะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราปอกเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะบางท่านเนี่ยสามารถเอาไปทำได้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าของเราจะไม่ทำเลยเพราะเราต้องการที่จะหมักเข้าไว้สัก3 ชั่วโมงนะคะโดยหมักกับดอกเกลือ
อ๋อ ใส่อะไรบ้างคะ
ดอกเกลืออย่างเดียวเองค่ะ
อ๋อใส่เกลือเท่าไหร่คะ
นี่ค่ะ ค่ะอันนี้ดอกเกลือนะคะเราสับปะรดลูกเนี่ยเราก็กะว่าประมาณ
ค่ะ ลูกหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
อ๋อหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ขยำเขา
ขยำขยำบีบบีบเลย
เนี่ย เมียให้เขานิ่มอ่ะเขานิ่ม
อ๋อค่ะ
การที่เราหมักเนี่ย มันจะหอมแล้วก็น้ำที่ออกมาเนี่ยมันจะนัวแล้วมันนุ่มมันเหมือนเต้าเจี้ยวหลนเลย
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะเนี่ยพอเราขยำได้ที่แล้วนะคะขยำค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
แล้วทิ้งไว้3 ชั่วโมงเหรอคะ
ทิ้งไว้ 3 ชั่วโมงเพื่อให้เขาเรียกวิธีการ
เหมือนกับวิธีหมัก
หมั กถ้าภาษาทางอีสานเขาจะเรียกอะไรนะบักนัด
บักนัดค่ะ
เค็มบักนัด
อ่า
แต่เขาก็จะไปแปรรูปใส่พวกเนื้อสัตว์ ขายเป็นล่ำเป็นสันเลยเป็นขวดๆเลยขายกันไปทำหลนสับปะรดหลนเขาจะใส่ปลาร้า
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ใส่ปลาไปหมักเข้าไปกลายเป็นปลาร้าสับปะรดแต่ในคนอีสานเขาจะเรียกสับปะรดว่าบักนัด
อืม อ๋อ บักนัดค่ะ
หลนบักนัดดังมากไปดูใน YouTube มาเยอะแยะเลยเนี่ยพอเราขยำเขาได้ที่แล้วนะคะ เราก็หมักไว้3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงค่ะ
3 ชั่วโมงนะคะ
ไว้ตรงข้างนอกปกติไม่ต้องเข้าตู้เย็นไม่ต้องอะไรอ๋อค่ะ
ปกติค่ะไม่ต้องค่ะ เนี่ยพอเรา ผ่านไป3ชั่วโมงแล้วค่ะเราได้สับปะรดอันนี้มา
ค่ะ อันนี้เราเป็น3ชั่วโมงแล้วค่ะ
นี่นะคะ เนี่ยลูกหนึ่งได้ประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะมีน้ำอย่าทิ้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เราเตรียมอันนี้ได้แล้วเราก็จะมาเตรียมในเรื่องของเครื่องเคียงเนี่ยค่ะ
ค่ะ อันนี้จะค่ะ
อันนี้ค่ะ เนี่ยอย่าง
อย่างมีหอมแดงนะคะ
หอมแดงแต่ที่เราใช้นะคะในการปรุงเนี่ยก็จะมี
ตรงนี้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดพริกขี้หน
แล้วก็พริกขี้หนูแต่เราไม่สับนะเพราะว่า
ู มันจะเผ็ดมากเลยเนาะ
มันจะเผ็ดและหลักเขาห้ามกิน
<laughs> ไม่เกินวันละ1เม็ดค่ะต่อวัน
ใช่ แต่เราไม่กินเผ็ดเราเอาแค่เอาความหอมของพริกก็พอนะคะ
เอานิดเดียวบุบุแค่หน่อยหนึ่งค่ะ
ค่ะทีนี้เราจะใช้แค่ไหนเนี่ยเราก็กะดูนะคะเราไม่มีสัดส่วนมากอย่างหอมแดงเนี่ยเราก็จะหั่น
ค่ะ เอาค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
หนาก็ได้หั่นบางก็ได้นะคะแต่อันนี้ก็หั่นพอประมาณเพื่อจะใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะ
ในตอนหลนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้หอมแดงเขามีประโยชน์ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ อย่างตัวหอมแดงเนี่ยถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกลูกเล็กๆเวลาเด็กๆเป็นไข้เป็นไม่สบายเป็นหวัดคัดจมูกเนี่ยเราก็ต้มใส่น้ำร้อนแล้วก็ให้เขาสูดดมเนาะหรือว่าไว้ตรงหัวนอนเนาะแต่ตัวเนี้ยมันช่วยลดในเรื่องแก้ปัญหาในเรื่องของ
ค่ะ อืม
เป็นหวัดคัดจมูกนะคะก็ช่วยได้ดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อากาศหนาวๆชื้นๆอย่างเงี้ย ตัวหอมแดงเนี่ยค่ะ
หอมแดงเนี่ยแล้วเราใส่มันเยอะมันก็หอมอร่อยนะคะ
อ่า ใช่ ได้เคี้ยวด้วยเนาะได้เคี้ยวกรุบกรุบนะอร่อยค่ะ
<laughs> ใช่
แล้วก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จะใส่หอมแดงเนี่ยเราดูสัดส่วนเอานะคะใช้แค่ไหนแล้วก็กะเอานะคะ
ค่ะ ค่ะกะเอา อ่าอันนี้ห้าแล้วไหมห้า
เดี๋ยวดูนะคะก็ประมาณ 1 2ประมาณ4 ช้อนโต๊ะแล้วค่ะเอาสัก 5ช้อนโต๊ะก็ได้
หอมแดงสักห้าได้ไหม อ่า อ่า ประมาณสัก 5ช้อนโต๊ะค่ะ
แต่เราเนี่ยที่เตรียมไว้แต่เราใส่ไม่หมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรากะดูว่าเราจะใส่แค่
ค่ะ
สับปะรดได้แค่ไหนนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออีกหัวเดียวแล้วก็พอ
ค่ะ
แก้วหยิบไอ้นี่ออกไปถึง
ค่ะ เราจะใช้เป็นหอมแดงไม่ว่าจะเป็นหอมแดงไทยก็ได้เป็นหอมแดงลูกใหญ่ๆก็ได้นะคะ
ค่ะ เนี่ยขาดไม่ได้เหมือนกันกับตะไคร้นะคะหั่นบางๆจริงๆแล้วเครื่องเคียงที่ใส่ไปในนี้นะคะบางคนเคี่ยออกนะแต่จริงๆเรากิน
เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็น ตะไคร้ค่ะ ค่ะ อ่า
เราทานได้เลย
ทานได้เลยเนาะบางตัวค่ะ
ใช่
อย่างตะไคร้นี่ก็เคี้ยวแล้วถ้าตรงจุดที่มันอ่อนๆก็สามารถเคี้ยวทานถ้ามันกลืนได้เคี้ยวได้เนาะ
ค่ะ วิธีที่จะให้ทำทานได้ง่ายเราก็หั่นเขาบางๆซอยบางๆนะคะแล้วเวลา
ถ้ามันอ่อนๆก็ทานได้ค่ะ ซอยบางๆเนาะค่ะ อย่างค่ะอย่าง
แล้วการซอยบางเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ช่วยให้ว่าทานง่ายอย่างเดียวนะคะน้ำมันหอมระเหยเขาก็จะออกมาได้ง่ายด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่า อย่างตัวตะไคร้เนี่ยเขามีน้ำมันหอมระเหยนะคะ
ค่ะ
ช่วยขับลมเหมือนกันขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะแล้วก็ขับเหงื่อขับปัสสาวะนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้ว
บำรุง
อันเนี้ยไม่ใช่ว่าการหั่นเล็กๆเนี่ยนะไม่ใช่ว่า อย่างเดียวนะคะที่ให้น้ำมันหอมเลยเขาออกมายังช่วยในการปรุงด้วยเวลาเราปรุงนั่นเราจะใช้เวลาน้อย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะคะก็ทำให้อาหารเนี่ย สุกเร็ว
ค่ะ
นะคะเราก็จะใช้ไฟไม่มาก
ใช้ไฟกลางเนาะเราจะ
การทำ
ในแพทย์วิถีธรรมเราจะใช้ไฟกลางในการปรุงอาหาร นะคะ
แล้วก็ใช้เวลาอาหารที่อยู่บนเตาเนี่ยใช้เวลาน้อยมันจะช่วยทำให้
ค่ะ อืม
อาหารเนี่ยรูปยังคงรูปยังคงอะไรสรรพคุณของเขาบางตัวที่มันไม่
ค่ะ ค่ะ คุณค่าทางอาหารของเขาก็ยังอยู่เนาะ
อาหารที่ ยังอยู่ที่มันไม่ไปกับไฟนานๆอะไรเนี่ยนะคะ
ไม่สลายไป ค่ะ อืม
เราจะเอาตะไคร้กับหอมแดงพอๆกันก็ได้นะคะ
ค่ะ สัดส่วนเท่าๆกันก็ได้นะคะ
ค่ะ ถ้าใครชอบมากก็ใส่ไปเลยค่ะเยอะๆไม่ว่ากัน
ค่ะ อ่าค่ะ
แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะคะเพราะว่าหลักสูตรของเราสูตรหมอเขียวเราทำกันง่ายๆไม่มีอะไรตายตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะวัตถุดิบก็เอาเท่าที่มี นะคะ
เท่าที่หาได้เนาะที่อย่างตัวตะไคร้เนี่ยบางบ้านเขาก็มีปลูกเนาะ
เท่าที่หาได้ ค่ะ
นะคะแล้วก็
ปลูกพวกของพวกนี้ปลูกเองได้ค่ะ
ตัดมาได้เลยค่ะ ใบมะกรูดอย่างหลังบ้านนี่ก็จะมีใบมะกรูดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้แค่นี้พอนะคะแล้วก็จะมีใบมะกรูดอีกค่ะ
ค่ะ ใบมะกรูดอีกเอาไว้ตรงนั้น
นี่ เดี๋ยวนี้มันเนี่ยก็จะใช้แค่นี้แล้วก็มีใบมะกรูดนิดนึงนะคะใบมะกรูด
ค่ะ ใบมะกรูดต้องซอยไหมคะ
ไม่ต้องละค่ะเนี่ยเราใช้แค่นี้เราขยำให้ขยำนิดนึง
ขยำ ให้เขามีกลิ่นออกมา
ให้น้ำมันก็หอม
หอมระเหยออกมา
แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวตอนสุดท้ายเราก็จะมีใบมะกรูดอันนี้ใส่ตบท้ายจริง
ค่ะ
เนี่ยก่อนจะใช้เขาเราก็ขยำก่อน
อืมค่ะ ขยำขยำเขาหน่อย
ค่ะขยำเพื่อให้น้ำมันหอมมาเลยออกมาแล้วเวลาที่เราใส่ลงไปในกระทะเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
น้ำหล่นเต้าเจี้ยวของเราก็จะหอม
อืมค่ะ
นะคะ ค่ะ
ก็ใช้ประมาณหนึ่งเนาะใช้หมดเท่านี้เลยเหรอคะ
ทีนี้เรา ประมาณหนึ่งนะคะ ค่ะ
อืม
ใช้ได้ดูเอาตามอาจจะไม่ต้องหมดก็ได้เดี๋ยวดูเอากะดูนะคะทีนี้เมื่อกี้เนี่ยดอกเกลือเนี่ยเราใช้ไปแล้วเราใช้ไปอยู่ในนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ ความเค็มก็กลางๆนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะใส่เท่าไหนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสับปะรดเนี่ยธรรมชาติของเขาเนี่ยหวานขนาดไหนใช่ไหมคะเราก็ต้องชิมก่อน
สับปะรดรสชาติประมาณไหน อ๋อค่ะ ก็ต้องชิมสับปะรดดูเนาะแล้วค่อยกะเอา
แล้วปรุง บางครั้งเนี่ยเขาหวานกำลังดีเราไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กะทินะคะ
ค่ะ
เราจะใช้กะทิสดนะคะ
ค่ะ
หัวกะทิกลางๆสดเนี่ยประมาณ
ค่ะคั้นค่ะ
คั้นสดนะคะแต่ว่าถ้าบ้านไหนไม่สะดวกนะคะก็กะทิกล่องก็ได้นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแล้วก็ปรุงถ้ามันยังไม่เค็มพอเราก็ปรุงด้วยดอกเกลือ
ค่ะ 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 ด้วย เติมด้วยดอกเกลือค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปสู่การทำกันเลยดีไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการทำสับปะรดหลนสุด ปรับสมดุลนะคะ
ตรงนี้เราก็จะใช้ไฟกลางนะคะ
ใช่ค่ะเราจะใช้ไฟกลางเราไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราเอากะทิลงก่อน
จากนั้นก็เอา ลงกะทิก่อนค่ะ
ค่ะ
อันนี้คั้น กะทิคั้น
ค่ะคั้นสดเลย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นหัวกะทิเลยค่ะเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ต้องเอาเข้มข้นมากนะบอกให้เขาเวลาไปซื้อเขาบอกว่าเอาหัวกะทิกลางๆแบบว่าเป็นอะไรอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องข้นมาก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ปกติเขาที่ตลาดอย่างแถวบ้านที่บ้านนะคะตลาดแถวบ้านเนี่ยเขาจะขายเป็นแบบถุงครึ่งโลถุงโลนึง
แต่แล้ว นี่อันนี้วันนี้เราใช้ครึ่งโล
อันนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ครึ่งโลค่ะ
ประมาณครึ่งโลเนาะ
กับสับปะรดลูกหนึ่ง
อ๋อต่อสับปะรดหนึ่งลูกนะคะค่ะ
นะคะ ค่ะ ลูกที่เห็นเมื่อกี้ประมาณ
ค่ะ ไม่ต้องรอเดือดนะ
ไปหมดเลยน้ำเนิ้มที่
อ๋อค่ะ
น้ำหมักของเขาเนี่ยเราก็ใส่ไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเนี่ยแล้วเราก็คนไฟกลางๆนะคะ ต้องรอแต่ถ้าจะใส่พวกนี้เราต้องรอเขาเดือดก่อนนะคะตอนนี้เราจะอยู่ในขั้นของการคน
คนไปเรื่อยๆ
นะคะคนไปเรื่อยๆเราจะไม่ใช้ไฟแดงแรงๆเดี๋ยวเขาจะแตกมัน
จนมันเดือด
นะคะอันนี้ ตะไคร้ ค่ะ นะคะเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นกะทินะคะ เนี่ยพอดีกันนะประมาณนี้นะคะ
อืม
ทำไม่ยากเลยนะคะหลนสับปะรดสูตรปรับสมดุลเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยแค่นี้เองแล้วเราใจเย็นๆรอให้เขาเดือด
ปกติที่เราเมนูข้างนอกเวลาเราไปตามร้านอาหารน่ะส่วนใหญ่ก็จะมีหลนเต้าเจี้ยวเนาะ
ใช่หลนปลาเค็ม
หลนปูหลนปลาเค็มหลนอะไรเงี้ยแต่อย่างหลนสับปะรดนี่ก็เป็นเมนูมังสวิรัติอีกเมนูหนึ่งเนาะที่เราสามารถ
ค่ะ ใช่
ทานด้วยสุขภาพที่ดีได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะไม่ต้องไป ทานเนื้อสัตว์
ใน
ค่ะ
เนี่ยถ้าสมมติว่าใครมีเห็ดมีอะไรก็ใส่ได้ใส่ได้นะคะแต่
ค่ะก็ใส่เห็ดได้ จะเป็นเห็ดฟ้านางฟ้าเห็ดฟางก็ใช้ได้
ใช้ได้หมดเลยค่ะใส่ลงไปได้
อาจจะเติม
แต่สังเกตว่าสูตรนี้เนี่ยเราจะไม่มีอะไรไหมคุณแก้วรู้ไหมไม่มีอะไรเนี่ยคำว่าหล่นเนี่ยมันต้องมีอะไรรู้ไหมคะ
เห็ดได้ ค่ะ ค่ะ ไม่ ไม่รู้
ส่วนใหญ่เขาจะใส่อะไรรู้ไหม
ไม่
ใส่เต้าเจี้ยว
อ๋อหลนเต้าเจี้ยวใส่เต้าเจี้ยว
แต่เนื่องจากสูตร
ถ้าคำว่าหลนเนาะส่วนใหญ่จะมีเต้าเจี้ยว
เขาจะมีเต้าเจี้ยวแต่ทำไมของเราไม่ใส่เพราะเราเป็นครัวสุขภาพสูตรหมอเขียวไง
ค่ะ อ๋อค่ะเพราะเต้าเจี้ยวมันเป็นการหมักถั่วเนาะ
ใช่เป็นการปรุงแต่ง
อ๋อ ค่ะ
นะคะอาหารมันก็เป็นสุขภาพแบบอะไร มีการปรุงแต่งเยอะไปเช่นเต้าเจี้ยวซีอิ๊วอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่อันเนี้ยการหมักสับปะรดเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะทำให้ สับปะรดน้ำที่ออกมาเนี่ยมันหอมเหมือนใส่เต้าเจี้ยวเลยื
อ มอ๋อมีความเค็ม
มีความเค็มและมีความหอม
มีความเค็มเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆ
ใช่ใช่หอมแล้วมันนัวด้วยนะมันรสชาติมันกลมกล่อมเลย
อืม ค่ะ อืม เรียก
ถ้าเราไม่หมักเนี่ยสับปะรดมันก็จะเป็นเนื้อสับปะรดแข็ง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 นิดๆแล้วก็บางคนเนี่ย
อืม อ๋อ
อาจจะแพ้อะไรนะในสับปะรดมันมีสารที่ทำให้แสบกัดลิ้น
อ๋อแสบลิ้นนะแสบลิ้น
แต่ถ้าเราหมักเกลืออย่างนี้แล้วเนี่ยมันไม่กัดลิ้น
ค่ะ เออมันก็ลด
มันลดกันมันไม่กัดลิ้นเราไปเจอเนื้อสับปะรดเคี้ยวนะมันก็ไม่กัด
กินแล้วไม่กัดลิ้นค่ะ อ๋ออืม
นะคะเนี่ยมันจะเดือดช้าหน่อยงั้นแล้วเพราะเราใช้ไฟกลาง
ค่ะ ก็ค่อยๆค่ะ
ค่ะ
ควันเริ่มออกแล้วนะคะป้าเล็กเนี่ยเริ่มมีควันแล้ว
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดหน่อยนึง
ค่ะ
กะทินี่ไม่ได้เลยถ้าไม่คนเนี่ยเดี๋ยวมัน
ค่ะ
จะ
ติดหม้อติดกระทะใช่ไหมคะ
แล้วมันจะไม่สวยอ่ะมันเหมือนเป็นลูกๆอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม ค่ะ
รอให้เขาเดือดแล้วถึงจะใส่พวกนี้ลงไปแล้วจะทำให้เขาหอม
ค่ะ ควันเริ่มมาแล้วนะคะผู้ชมอาจจะมองเห็นควันแล้วนะคะแต่ตรงนี้ได้กลิ่นด้วยค่ะ
ค่ะเริ่มออกมาแล้ว หอมไหมคะ
<laughs> หอมแล้วค่ะเริ่มหอมกะทิแล้วกะทิเริ่มเดือดแล้วหอมกะทิ เดี๋ยวลงตัวเครื่องแกงลงไปอีกก็จะหอมค่ะ
ท่านผู้ชมเพิ่งจะมาดูอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าเราต้ม
ทำแกงบวช
แกงบวชสับปะรดอยู่นะคะ
<laughs> ค่ะ นะคะ อืม
เมื่อเช้าไปตลาดนะคะ เห็นพริกไทยเม็ด
ค่ะ
<laughs> อยากจะเอามาใส่อยู่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ อ๋อพริกไทยใส่ได้นะ
ใส่ได้ใส่ได้
พริกไทยสดเหรอคะ
ตอนนี้เดือดแล้วนะคะเราก็
พริกไทยสดหรือพริกไทยแห้งคะ
พริกไทยสดเม็ดๆนะคะ
อ๋อพริกไทยสด
เขียวๆนะคะตอนนี้เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ ค่ะแล้วก็นี่ค่ะใส่ลงไปเลย
อ๋อ
พริกก็ใส่ไปเลยนะคะมันจะได้หอม
ใส่หมดเลยเหรอคะ
ไม่เผ็ดใส่หมดเลยค่ะ
แต่เราไม่พริกขี้หนูนี่คือเราก็ในแพทย์วิถีธรรมเราจะทานเผ็ดน้อยกันนะคะเราก็ใส่แค่พอประมาณแล้วก็ไม่ต้องไปสับหรือไม่ต้องไปทุบไปบุอะไรเขาโอ้สีสวยน่ารับประทานมากเลยนะคะ
ค่ะ พอดี จ้ะ เนี่ยเราคนไปสักพักหนึ่ง
อืม ค่ะ
ให้เขาสุกนิดนึง
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ใบมะกรูดเนี่ยถ้าเราคิดว่ามันยังหอมน้อยไปเราก็สามารถเอามาเพิ่มได้โดยเราขยำเขาก่อน
ค่ะ ก็เพิ่มได้ อืม อ๋อขยำก่อน
ค่ะขยำนิดนึงเราขยำเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยเขาออกมา
อืม
เดี๋ยวก็จะขึ้นแล้วอ๋อเดี๋ยวเราต้องชิมก่อนนะคะชิมก่อน
สีสวยเลย ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอันนี้ใส่ตอนท้ายก็ได้ค่ะ อ่ะ เราลองชิมกันดูอ่ะ ช่วยกันชิมนะคะ
เห็นภาพแล้วนึกถึงแกงบวน
ยังไงคะเติมน้ำตาลนิดไหม
อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยวหน่อยนึงค่ะ
เปรี้ยวแล้วก็ความเค็มได้ยังคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอดิฉัน เบาไฟนิดนึงเพราะว่ามันตกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราโยนไอ้นี่ไปนะ เรายังไม่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ
ถ้าโดยส่วนตัวนี้ไม่ต้องน้ำตาลแล้วก็ได้นะ
ใช่ไหมคะ
อืมไม่ต้องน้ำตาลแล้วก็ได้
เดี๋ยวขอ
แต่ถ้าใครอยากจะรสจัดอีกนิดนึงก็อาจจะเติมก็ได้ค่ะ
นิด คือถ้าเราใส่ลงไปนิดมันก็ดีนะมันจะนัวเราไม่ต้องเพิ่มเยอะ
ค่ะ ค่ะ เราก็อาจจะใส่เล็กน้อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
นะ ไม่ต้องเติมน้ำตาลก็ได้นะ
ไม่ต้องเติมเลยค่ะ
เนาะ
ไม่ต้องเติมเลย
อร่อยแล้วอะ
หวานเปรี้ยวเค็มกำลังดีเลย
ใช่ เนาะรสชาติดีแล้ว
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะดับไฟแล้วใช้ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะหลนสับปะรด
อืม หอมเลยนะคะ
ทีนี้สำหรับการใช้มะพร้าวนะคะกะทิเนี่ย
ค่ะ
ใครชอบ มันน้อยเราก็เอาหัวกะทิมาผสมน้ำเยอะหน่อยนะ
ค่ะ นิดหน่อยแล้วก็ใส่ตัวหางกะทิผสมลงไปก็ได้เนาะอืม
ใช่ใช่ใช่นะคะแต่ถ้าใครชอบหวานมันนะมันก็จะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราทำในค่ายนะคะถ้าทำเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
เราใช้หัวกะทิอย่างเดียวก็ไม่โอเคนะมันจะมันเยอะเกินไป
ก็ต้องใช้ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะขอถ้วย อันนี้ค่ะโอเคไหมสมดุลหน่อยไหม เสร็จแล้วนะคะวันนี้เมนูหลนสับปะรดปรับสมดุลอาหารสูตรหมอเขียวได้ทำการสาธิตเสร็จสิ้นแล้วนะคะท่านสามารถนำไปทำเองได้ที่บ้านค่ะ
ค่ะถ้าพี่น้องผู้ชมทางบ้านดูการสาธิตไม่ทันสามารถดูการสาธิตย้อนหลังได้ทาง YouTube หมอเขียวทีวีค่ะ
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์